สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุรฮูดา เงาะ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกปฐมวัย มหาวิทยาลัยรามคำแหง วันนี้ จะมานำเสนอสื่อการสอนนะคะ นำเสนอสื่อการสอนเรื่องต้นไม้แสนรัก ให้เด็กๆรู้จักองค์ประกอบของต้นไม้ มีอะไรบ้าง ราก ลำต้น กิ่งไม้ ใบไม้ ดอก ผล เด็กๆรู้ไหม ใบไม้มีรูปร่างยังไง เป็นสีเขียว อ่ะดอกเป็นสีแดง แล้วก็ผล ผลเป็นสีส้ม อ่ะดิฉันขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ